อานิสงส์ของกฐินทานที่สุดของชายจะได้อุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานการบวชให้โดยตรง ส่วนสำหรับหญิงที่ไม่ได้ออกบวชก็จะได้เครื่องประดับมหารัตนปราสาท ใกล้ฤดูกาลวันออกพรรษาแล้ว มีงานบุญที่ เราผู้มีศรัทธา รอคอยมาทั้งปีคืองานบุญกฐินทาน ซึ่งกฐินทานนี้ จะแตกต่างจากทานอย่างอื่น ทานอย่างอื่น ส่วนมากแล้วทายก หรือผู้มีศรัทธาเป็นผู้ขอปรารณาถวาย แต่กฐินทานนี้เป็นพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ต้องการให้ภิกษุได้เปลี่ยนจีวรเก่า ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว แล้วก็มีข้อจำกัดมากมาย ประการแรก ก็คือจำกัดด้วยประเภท จะถวายกฐินทาน ถวายเฉพาะเจาะจงไม่ได้ ต้องถวายเป็นสังฆทาน ซึ่งคณะสงฆ์ก็จะมาเลือกกันเองว่า จะมีฉันทามติ มอบให้กับใคร ประการที่สอง ระยะเวลาในการถวาย คือหลังจากวันออกพรรษาแล้วประมาณหนึ่งเดือนสามสิบวัน นอกเหนือจากนี้ไปแล้วก็ถวายกฐินทานไม่ได้ ถวายเป็นพระป่าได้ทุกวันทั้งปี แต่กฐินทานนั้นได้เพียงสามสิบวันหลังออกพรรษานะ ประการที่สาม จำกัดด้วยพิธี คือต้องจัดการในการรับพระกฐิน กรานกฐิน อนุโมทนากฐินให้เสร็จภายในวันเดียว จะข้ามวันทำไม่ได้นะ ประการที่สี่ จำกัดด้วยไทยธรรม จะต้องเป็นผ้าไตร จีวรที่ถูกต้องตามพระวินัย ประการที่ห้า ผู้ที่รับกฐินนั้นจะต้องจำพรรษาครบถ้วนไตรมาส จะขาดพรรษาไม่ได้ และในวัดนั้นต้องมีพระภิกษุตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป มีพระภิกษุไม่ถึงก็รับกฐินไม่ได้ ไม่ถูกต้องตามพระวินัยนะ ประการที่หก จำกัดจำนวนคือวัดหนึ่ง รับได้เพียงครั้งเดียวต่อปี จะรับกฐินทานเกินหนึ่งครั้งไม่ได้นะ และประการสุดท้าย กฐินทานนั้นเป็นพุทธประสงค์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์เพื่อให้ภิกษุได้เปลี่ยนจีวรที่เก่าคับกล้า ข้อจำกัดของกฐินทานนั้นมีมากมายที่แตกต่างจากทานอย่างอื่น เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ตั้งอกตั้งใจรอคอยทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้คือญาติโยมก็อยากจะถวาย ผู้รับนอกจากได้รับผ้ากฐินแล้ว รวมทั้งผู้อนุโมทนานะ ก็จะมีอานิสงส์ได้รับ ลดหย่อนผ่อนปรนทางวินัยตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกำหนดเอาไว้ นี่เป็นความยากของกฐินทานนะ
เกียรติยศ ในชาติสุดท้าย